ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่ก็สู่ Roblox ใน map ของ KingLegacy นะครับผมต่อจาก part ที่แล้วที่ผมเล่นแล้วโดนกระทืบนะครับผมไม่รู้ว่าใครพยายามป่วนอ่ะรอบที่แล้วไม่รู้แหละรอบนี้ผมเลเวล50ผมบอกเลยว่าผมโดนกระทืบได้นะครับเพราะว่าหลังจากผมปิดคลิปไปอ่ะแล้วผมฟาร์มไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วพอฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยหลังจากนั้นอ่ะมันมีใครก็ไม่รู้อ่ะผมฟาร์มอยู่อ่ะแม่งเอา ผลปีศาจมากระทืบผมตายอ่ะโอ้โหแบบว่ามันใช้ skill แบบเต็มที่เพื่อยัดใส่ผมอะถามจริงแค้นมาจากไหนเนี่ยแค้นเด็กใหม่เพิ่งเวล50อะฮะเพิ่งจะได้โตเองอะไปเราไปผจญภัยกันต่อตอนนี้เราเลเวล50แล้วเราสามารถเปลี่ยนเกาะได้ ส่วนการหาของที่เขาบอกว่าที่มีคอมเมนต์บอกว่าเกี่ยวกับโลก2นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามีเท่าไหร่ผมใช้ไปก่อนเนาะเขาต้องบอกไว้
ขึ้นเรือทีฮัลโหล
เฮ้ย จะตาย กินผลปีศาจ กินผลปีศาจเอ้ยเกือบตายเกือบตายที่ผมบอกไว้ก็คือมีเท่าไหร่ก็ใช้ไปก่อนเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นเนาะไอ้นี่ก็เอาเรือจอดซะห่างเลยตอนเมื่อกี้แม่งกับตาย
โอ้นึกว่าจะเป็นของปีศาจโดดสั้นนะ ถูกปะตอบถูกนะ
ผลปีศาจโดดสั้นก็มาไป
ดูดิดูก่อนดูก่อนนี่เกาะไว้50ป่ะใช่ไหม
นี่แผนที่อยู่ด้านล่าง
หลงป่ะ นั่นไหนมันได้บอกว่ามีเหรอ
เนี่ยสตาร์ทอยู่ตรงนี้ก็คือก่อนที่เราอยู่แล้วเราก็เมื่อกี้มาทางซ้ายปะ
ใช่เบี่ยงซ้ายน่าจะใช่มั้ง
เออก็นี่ก็ 50น่าจะใช่แหละลองไปดูก่อนเราลองแล้วเราจะฟาร์มได้อย่างเป็นสุขเนาะ นี่ไงเวล50โอเคเดี๋ยวผลปีศาจอะที่บอกว่าเรามี200,000นี่เราสุ่มได้ใช่ปะ
ใช่สุ่มได้แต่ต้องมีเวล100ด้วยนะเมื่อกี้ลองไปสุ่มแล้วมันไม่ได้เวล100มันไม่ได้เราต้องเวลไม่ถึง
ต้องเลเวล100ด้วย
ใช่ใช่งั้นขายต้องเวล100เพิ่ม
ก็ถ้าหาก KingLegacy น่าเบื่อไปขออภัยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนอกจากฟาร์มไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็
มีเพิ่มมั้งแต่ว่าตอนนี้เวลเราน่าจะเล่นเราเล่นที่หลังด้วยแหละ
เออใช่ก็เหมือนว่า PVP เพิ่มอะแต่เรายังไม่ถึงไงดูเลเวลเราดิ50กว่าไป PVP ใครอะแล้วคุณอากิบอกว่าเกมเปิดมานานแล้ว inventory ของเรามีแค่ดาบ common นี่ว่า ไอ้นี่ก็มีไอ้นี่ก็มีผลไอ้นี่ก็ใช้ผลคุมะเหมือนกันเหรอทำไมมันตามแปลกๆอ่ะโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวมี damage what in combat live will rose เอ้ยมันตีได้มันตีกันได้
ไม่ได้ตีเราไม่ได้ตีเราแล้วมายิงอย่างนี้
ระวังไว้ หรือว่ามันพอๆกันอ่ะมันเลยไอ้นี่ได้มันเลยตีเราได้ เฮ้ยอ้าวอ้าว อ้าวไอ้นี่มันเปิดศึกเหรอ อ้าวไอ้นี่มันผลปีศาจเดียวกันแต่มันศึกเปิดศึกได้ดิอยู่ไหนวะจะหาชื่อแม่งเมื่อกี้มันชื่ออะไร
ตัว
มาดิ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 ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ อย่าหวังว่าจะได้ฟาร์มดีอย่าบอกไว้เลยทำไมเอาปะล่ะนี่ก็เปิดพีพีนะมาดิ ได้
มันไม่แจ้งกูอยู่ว่า
เออ <laughs> กูมีอะไรเล่นแล้วเว้ยมาดิ มึงอาจมากมีอะไรทำแล้วมาดิกูอุ้ยกูพี่
เอ้า
มันทำอะ
อะไรเอากูอีกแล้วเหรอ
มันสู้ มันเอามึงเหรอ
เป็นกูอีกแล้วเหรอ
จัดการมึงได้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  ได้ดิได้ดิ เปิดก่อน มาพีพี3เตรียมตัวนะ
กูปิดอยู่อะไม่ได้เปิดเลย
มาดิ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 เก่งเหรอ มาดิกูเปิดแล้วมาเน้น damage อะมาดิเน้น damage
มาแล้ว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 
กูเห็นแล้วแต่ให้เต็มที่เลย
นี่รีบฟาร์มรีบฟาร์มรีบฟาร์มรีบฆ่า
เดี๋ยวให้เต็มที่เลยเดี๋ยวให้เต็มที่เลยอะอัพเลือดด้วยมาอัพ stat เลือดด้วยได้ถึกๆจะหาเรื่องน้องกล้วยอะที่ได้ผลปีศาจมาจากข้างทางอะ story เรามีนะบอกไว้ก่อน ไปเลย ยี่บี เอามันมีเลือดของเรือด้วยเหรอ จะบอกว่ามัน่ทำลายเรือกันได้ด้วยอ่ะ
ใช มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ นี่ไงตีแม่งอี
เอ้ยถ้ามันทำลายเรือได้นี่แบบว่าใครกินผลปีศาจไปก็คือเตรียมตัวตายได้เลยดิ
เฮ้ยเขาโดดจำได้เขาโดดได้ใจจำบางตัวมันผลบางผลบินได้ไงก็หนีได้
เอ้ยตอนนี้นะครับเขาถามว่าเราจะใช้250,000ในการสุ่มผลหนึ่งผลหรือว่าจะใช้1 gem ของคุณอากิเมื่อกี้ใช้อะไรใช้ gem เหรอ
ใช้เจมใช้เจมเผื่อเงินเอาไว้ซื้อ skill ไงอยากรู้หน้าตาผลมันคืออะไรอ่ะ
ผมขอเปลี่ยนเป็นผลโกมูโกมูก่อนเพราะว่าโกมูโกมูเป็นระดับแรงไงแต่ว่าไอ้ผลหมีที่ผมใช้มันเป็น common อ่ะอันนี้เราใช้โกมูโกมูแล้ว
ผลน้ำแข็งเหรอ
ว่ะยางยืดว่ะเป็นลูฟี่แล้วว่ะ
มาทำเกียร์สี่ได้ ผลยางอ่ะ
แต่กว่าจะเจสี่ได้ต้องเลเวล1,000หรือเปล่า
เอลพันใช่เอลพัน
เดี๋ยว in combat
อะไรตรงนี้
มันขึ้น PVP เหรอ
ก็ไปตีโดนมันไง
อ่ะแค่ตีโดด้วยนะ
ผู้ตาย
ว้ายตกน้ำ
อ้าวที่หาย โอ้โหลืม save ตายเลยกู
ตายกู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 ตาย ตกน้ำ
ดีนะมีคนแตก
โอเคได้อยู่ได้อยู่ขึ้นได้อยู่
เดินทางสบาย save ก่อน save ก่อน save ก่อนเราลืม save
อ๋อมันจะตายแล้วดิวะออกมันเนี่ยแหละ ไปเอามันนี้มันจะตายแล้วจะตายแล้วแล้วเราจิ้มลิ้มเนี่ย เอามึงนี่แหละ โอเคผมหากใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับก็ฝากยังไงก็ฝากใน part หน้าด้วยครับว่าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้กันด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย